คำถามแรกเลยนะคะน้องๆที่พี่แป้งเห็นไอเทมของชิ้นนี้คือหัวผู้ใดวะเนี่ย มันคือหัวพระราชานะคะน้องๆแจกเพียงแค่ หนึ่งพัน ชิ้นต้องสะสมแล้ว เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์และเล่นให้น้องๆดูนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างซึ่งน้องๆนะคะจะต้องยืน เอ เอฟ เค อยู่ใน map map นี้นะคะเป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีแต่ในเวลา สี่สิบห้า นาทีนั้นจะต้องไม่มีคนกระโดดนะคะน้องๆหากมีคนกระโดดเนี่ยน้องๆก็จะต้องถูก reset เวลาใหม่กลับไปที่ สี่สิบห้า นาทีเหมือนเดิมหากน้องๆยืนครบแล้วนะคะน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยอยากจะบอกนะคะน้องๆว่าตอนนี้มันเป็นเวลาที่ไอ้หลังเนี่ยมันไปนอนอยู่นะคะใครอยากได้ต้องรีบมาทำนะคะเพราะว่าโอกาสที่มันจะโดนเกรียนมันจะน้อยกว่านิดนึงนะคะเพราะมันนอนไงปล่อยให้มันนอนไปก่อนเรารีบมาทำของก่อนนะคะแจกพันชิ้นต้องสะสมกันแล้วเร่